สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสีไม้กันนะคะ สีไม้ก็คือดินสอสีนะคะ มีลักษณะเป็นแท่งนะคะ เหมือนกับดินสอนะคะ วิธีใช้ก็จะเหมือนกับดินสอดำเลยนะคะ สามารถวาดเส้นวาดภาพต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสีไม้กันเลยนะคะ การระบายสีไม้นะคะ แบบเส้นบังคับสีนะคะ การจับสีไม้ เวลาเราจับสีไม้นะคะ ให้จับเหมือนกับจับดินสอเขียนหนังสือนะคะ แต่สันมือนะคะ เมื่อแตะกับกระดาษนะคะ จะเบาๆนะคะ เพื่อให้เราสามารถส่ายมือนะคะ ทำให้เราสามารถฝนสีได้อย่างคล่องนะคะ การระบายสีแบบไล่ค่าน้ำหนักของสีไม้นะคะ เราจะระบายสีจากอ่อนไปหาเข้มค่ะ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักทีละนิดนะคะ เราจะระบายสีนะคะ เวลาระบายนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะ เราจะระบายจากอ่อนไปหาเข้ม ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะคะ ต่อไปการฝนสีนะคะ จะมีการฝนเป็นเส้นตรงนะคะ วิธีการแบบนี้นะคะ ก็คือการฝนเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็การฝนเป็นเส้นตัดกัน อันนี้ก็คือการฝนเป็นเส้นตัดกัน ต่อไปการฝนเป็นเส้นตรง ก็จะเป็นการฝนเป็นเส้นตรงนะคะ อันนี้คือการฝนเป็นเส้นตรง ต่อไปการฝนเป็นเส้นเฉียง ก็คือเราจะวางดินสอแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝนเป็นเส้นเฉียง เราจะลงไปแบบเบาๆมือก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้น เรามาเปลี่ยนสีกันนะคะ ต่อไปการฝนแบบเส้นขดค่ะ อันนี้ก็คือการฝนแบบเส้นขดนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ ต่อไปจะเป็นการฝนแบบเส้นไร้ทิศทางค่ะ นะคะ อันนี้ การฝนแบบเส้นไร้ทิศทาง สามารถปรับค่าน้ำหนักให้เข้มให้อ่อนได้เลยนะคะ ต่อไป การขมวดเส้นแล้วก็สอดสีนะคะ เราจะขมวดเส้นแบบนี้ แล้วก็ ใส่สีเข้ามา จะเลือกใช้สีที่ใกล้เคียงกัน เช่นสีฟ้า แล้วก็ขมวดเส้น แล้วก็ใช้สี แทรกเข้ามาแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำเส้นนะคะมาวาดเป็นงานดูนะคะ เราก็ลองสามารถฝึกทำแล้วก็เลือกเส้นที่เราชอบมาสร้างเป็นงานได้เลยนะคะ เราจะ ใช้เส้นขมวด อันนี้เราใช้เส้นขมวดสีส้ม เราก็เบาๆมือก่อน ถ้าเราอยากให้เข้มเราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก ให้เข้มขึ้น อาจจะใช้สีที่ใกล้เคียงกันนะคะ สีที่ใกล้เคียงกับสีส้มก็จะเป็นสีแดงหรือว่าสีเหลืองก็ได้นะคะ ใช้สีเหลือง แล้วก็ สอดสีเข้าไปค่ะ จะทำให้งานดู มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดเป็นรูปดอกไม้ใช้สีชมพู ใช้วิธีการ ขมวดเส้นนะคะ บริเวณไหนอยากให้เข้มก็ขมวดซ้อนทับลงไปค่ะ ใช้สีที่ใกล้เคียงกับสีชมพูนะคะ ก็เช่นสีม่วงค่ะ สีที่ใกล้เคียงเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ให้เราย้อนกลับไปดูวงจรสีค่ะ เมื่อเราดูวงจรสีนะคะ ให้เราหยิบสีที่อยู่ใกล้กันในวงจรสีนะคะ มาระบาย จะทำให้สีมีความกลมกลืนกันค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นสีชมพูในวงจรสีนะคะ สีชมพูก็คือเป็นสีแดงเนี่ยค่ะผสมขาวเข้าไปค่ะ ทำให้ สีที่ใกล้เคียงกับสีน้ำเงินก็คือสีฟ้า แล้วก็สอดสีฟ้าลงไป ค่ะ ใช้เส้นมาทำเป็น ก้านนะคะ วาดเป็นเส้นโค้งสองเส้น ค่ะขีดเส้นตรงตรงกลาง อาจจะได้เป็นใบไม้ นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างเส้น นะคะ ตัวอย่างพื้นฐานสีไม้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองใช้เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ มาไล่ค่าน้ำหนักจากเข้มไปหาอ่อนค่ะ ลองใช้เป็น สีแดงนะคะ ลองดูแบบเข้มไปหาอ่อนนะคะ จะ ไล่ไปหาอ่อนนะคะ เราจะไม่เข้มไปเลยทีเดียว แต่เราจะค่อยๆซ้อนสีค่ะ เข้มไปหาอ่อนนะคะ ไล่จากเข้ม ไปหาอ่อนแล้วก็ค่อยๆเบาเบาเบาไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเข้มก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ไปหาอ่อนนะคะ แล้วก็เบามือลงไป ค่ะ ใช้สีที่ใกล้เคียงกับสีแดงก็คือสีส้มค่ะ ระบายซ้อนทับลงไปค่ะเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสานสี เข้าหากัน แล้วก็ค่อยๆเบามือค่ะ ไม่ต้องกดไปเลยทีเดียวนะคะ ค่อยๆซ้อนสีลงไป แล้วก็เกลี่ยค่ะ เราสามารถฝึกทำฝึกระบายเล่นไปได้นะคะ ลองหยิบสีขึ้นมาฝึกนะคะ อันนี้เบาๆมือนะคะ เบาๆมือ ค่อยๆเกลี่ย ไม่ต้องไปสุดถึงนี่นะคะ สีเหลือง เราค่อยๆเกลี่ยเบาๆซ้อนๆได้ ค่อยๆซ้อนลงไปค่ะ แล้วก็ไล่จากเข้มไปหาอ่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะระบายสีแบบใช้วิธีการไล่สีจากเข้มไปหาอ่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับสีไม้แบบพื้นฐานนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ